ดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะคุรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ออนวิภากริฟฟิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อออน ชื่อทางธรรม กล้าในธรรมนะคะ อายุ 53 ปี จิตอาสาสวนป่านาบุญ 6 ต่างประเทศนะคะ ประเทศออสเตรเลียค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้าน เรื่องการดูแลสุขภาพมาแบ่งปันเนาะ การดูแลสุขภาพตัวเองโดยหลักยา 9 เม็ดค่ะ คือ เมื่อเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการ เหมือนกับหัวออนนี่หนักมากเลย มันคล้ายๆกับว่ามันหนักมากเลยนะคะ ออนก็แบบทำไมเกิดอาการแบบนี้ ออนก็เอาตอนแรกก็มาล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำพุทธโอสถนั่นแหละนะคะ แล้วก็พอกหัวไว้ แล้วก็แต่ก็เดินไปดูสวนนะคะ ก็ไปรดน้ำผักอะไรกลับเข้ามาทำกับข้าวเสร็จ ก็ทำสมุนไพรเย็นนะคะ เอามาประคบเป็นประคบเย็นนะคะ ก็ไปทำเป็นลูกประคบแบบนี้นะคะ ก็เอามาประคบตัวเอง คือคล้ายๆ มันจะรู้สึกพอเอาประคบมันจะรู้สึกร้อนวูบวูบวูบอยู่นะคะ อยู่ในตัวเนี่ย ก็คิดว่าความร้อนมันคงดันขึ้นที่ศีรษะนะคะ ก็ พอหลังจากที่วันนี้ก็มีประชุมกันกับพี่น้องนะคะ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับที่จะเขียน เกี่ยวกับ การวิจัยนะคะ ที่ว่าจะให้แต่ละคนเขียนเรื่องของราวของตัวเองเข้ามาว่าประโยชน์ที่ได้จากการที่เข้ามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ออนก็หลังจากที่ประชุมเสร็จนะออนก็เลยไปปรับสมดุลนะคะ สิ่งที่ออนทำก็คือ ออนก็ได้ไปสวนล้างลำไส้นะคะ แล้วก็ พอสวนล้างลำไส้ก็รู้สึกดี แล้วออนก็มาฝึกลมหายใจแบบเย็นลงค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับว่าลมมันออกจากหูนะคะ แล้วมันก็รู้สึกโล่งค่ะออนรู้สึกสบายตอนนี้ไม่มีอาการเจ็บป่วยนั่นแล้วนะคะ แต่ทีนี้ออนก็มานึกถึงว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะออนว่ามันมีวิบากตรงไหนเมื่อวานนี้ก็คือออนก็คิดไปสิ่งที่ออนทำแปลกจากทุกวันนะคะ เมื่อวานก็คือออนกินดองแอปเปิล <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะไปชิม แล้วเอาไปชิมนะคะแอปเปิลมันไม่ลูกโตหรอกค่ะ มัน ในลูกนึงเขาจะแบ่งเป็น4ชิ้นนะคะ แต่ออนคิดว่าออนกินไปน่าจะ2ชิ้นได้ เอ๊ะก็ตอนที่จบ เอ๊ะเราบอกว่าเราจะชิมแล้วทำไมเรากินเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกตัวว่าตัวเองก็คงจะผิดศีลตรงนั้นด้วยนะคะ ก็เลยได้รับวิบาก ก็เลยได้ชดใช้วิบากค่ะ เวลาเกิดเรื่องร้ายเข้ามาเนี่ยก็เขาเข้ามาในชีวิตเราเนาะเพื่อให้เราได้ชดใช้ให้เราไม่ประมาทออนก็รู้สึกว่าเราจะได้ไม่ประมาท ได้ดูแล เพิ่ม อริยศีลของเรานะคะ ก็ออนก็รู้สึกสำนึกนะคะว่า เนี่ยแหละที่เราไป ทำผิดพลาดจากการที่เราไปผิดศีลนะคะมันก็ทำให้มีวิบากเข้านะคะแล้วก็ ได้สำนึกผิดนะคะแล้วก็ได้ใช้ศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรม ในการดูแลตัวเองค่ะก็เลยคิดว่าเอามาแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ค่ะเป็นการบ้านของวันนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
ขออนุโมทนากับน้องออนด้วยค่ะจับได้เร็วมากเลยนะคะ <laughs> จับปุ๊บฆ่าปั๊บเลย <laughs> จบเลยค่ะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะมีท่านอื่นอีกไหมคะน้องเมย์มีไหมคะ
ออนว่าการที่เราฝึก ทานอาหารมื้อเดียวนะคะมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้าเราไปทำผิดศีลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสังเกตได้ง่ายค่ะ พี่โสคือถ้าเรากินหลายๆมื้อเราจะไม่รู้เลยว่าเราผิดจากตรงไหนใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ออนสังเกตมันมีสิ่งเดียวที่ออนทำผิดปกติจากทุกๆวันก็คือออนไปชิมไอ้แอปเปิลดองนะคะ ออนก็เลยคิดว่ามันคงจะมีส่วนมันอาจจะร้อนมากนะคะมันก็เลยทำให้มันดันขึ้นมาหัวออน เมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมามันมีความรู้สึกว่าหัวมันจะขมำไป <laughs> มันความรู้สึกว่ามันหนักอะค่ะ มันคือความร้อนเขาดันขึ้นมาที่หัวแต่ก็โชคดีอีกนะบางที การที่รู้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมนี่ก็เอาได้เรียนรู้วิบากแล้วก็ได้ใช้วิบากแล้วก็ได้เรียนรู้กันเอาพิษออกนะคะ แต่ก็ถ้าพี่น้องไม่เอาพิษเข้าได้มันก็จะดีกว่าการที่ไปเอาพิษออกนะคะ <laughs> ก็อยากจะฝากประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะการตั้งศีลเนี่ยเราจะจับได้เร็วกว่าแต่ถ้าเราไม่ตั้งศีลเนี่ยเราจะจับไม่ได้เลยเหมือนอย่างเมื่อวานที่ป้าหมอกันดามาเล่าเรื่องปวดท้องเรื่องผิดศีลนะคะ คือพี่จะเป็นคนติดขนมจีนมากเลยแล้วพี่ก็จะตั้งว่าไม่กินขนมจีน จะไม่ซื้อขนมจีนมากิน เสร็จแล้ววันนั้น <laughs> ก็คือไม่ได้ซื้อค่ะคือ <laughs> มีญาติมาหาแล้วซื้อมาฝาก <laughs> ซื้อมาฝากแล้วคือตอนนั้นก็ปฏิเสธบอกไม่กินขนมจีนไม่กินขนมจีนนู่นนี่นั่นก็ปฏิเสธไปเรียบร้อยวันหนึ่งอยู่มาได้ พอตอนเย็น เข้าไปในครัวก็เอ๊ะ นี่ขนมจีนนี่นาแล้วท้องมันก็หิวขึ้นมาทันทีเลยนะแบบ หิวขึ้นมาเลยจัดการเลย จัดการซะหมดเลยนะ พอสัก1 ชั่วโมงได้มันปวดท้องมากมันปวดจนโอ้โหแล้วอยู่คนเดียวด้วยนะคะ ปวดจนมันมีความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันมากแบบนี้นะมันมีเหงื่อเม็ดโป้งๆออกมาแล้วตัวนี้จะเปียกหมดเลย หัวนี่ จะแบบเบาไปหมดเลยนะตอนนั้นก็มานึกถึงว่า เอ๊ะมันปวดทรมานมากแบบนี้ก็นึกถึงที่ป้าหมอกันดาพูดเมื่อวานว่า อะไรนะปวดก็ให้มันปวดตายก็ให้มันตายทรมานก็ให้มันทรมานอะไรเนี่ยคือณตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้เลยเราอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเราก็นั่งแหมะอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ย ก็นึกถึงสภาพนั้นว่า อันดับแรกที่นึกถึงก็คือ หายใจได้ไหมเอาหายใจได้ยังโอเคไม่น่าจะตายนะ <laughs> ก็คิดว่ายังหายใจได้ไม่น่าจะตายก็หายใจไว้ก่อน แล้วก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะหรือว่าแบบนี้คนใกล้จะตายมันเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันเหมือนว่าเราปวดมากจนถึงที่สุดเหมือนตกจากที่สูงลงมาลงมาในเหวอะไรแบบนี้มันตัวมันจะเบาๆอะไรประมาณนี้ก็นึกว่า เอ๊ะถ้าอาการนี้มันเหมือนใกล้คนเหมือนคนใกล้จะตายก็ดีนะแล้วก็กลับมาตรวจใจอีกทีว่าห่วงอะไรไหมเนี่ยมีอะไรต้องห่วงไหม ไม่ห่วงอะไรนะห่วงลูกเหรอก็ไม่ห่วงนะเพราะว่าเขาดูแลตัวเองได้ ก็ไม่มีใครต้องห่วง ตายดีกว่า ก็มีความรู้สึกแบบนั้นแล้ววางเลยนะคือมันเหมือนมีความรู้สึกว่าอุ้ยมันสบายจังเลยอ่ะถ้าการตายแบบนี้มันสบายจังเลยตายดีกว่าเนี่ยก็นึกแบบนี้ แล้ว <laughs> พออยู่ๆ มันก็มีแรงขึ้นมาสักคือช่วงแวบนั่นแหละมันก็มีแรงขึ้นมา แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะข้างหน้ามันมีโทรศัพท์อยู่ก็เอ๊ะทำไมไม่ตายเอาไม่ตายก็ได้ก็หยิบโทรศัพท์มา <laughs> แล้วก็โทรหาน้องบ้านใกล้ๆอ่ะ ก็โทรไปแล้วก็บอกว่า น้องมาดูพี่หน่อยพี่ไม่สบาย แล้วน้องเขาก็คือก็พูดได้แค่นั้นก็จบก็วางโทรศัพท์ มารู้อีกทีนึงน้องมาเรียกน้องบอกว่าหาหมดทุกห้องแล้วนะ ห้องน้ำ3ห้องอ่ะ คือเขาก็เรียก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 ทุกห้องเขาว่า พอไปเจอพี่นั่งอยู่ก็บอกเป็นอะไรกินอะไรเข้าไปถึงนึกได้อ๋อกินขนมจีนที่เอามาฝาก แล้วก็สำนึกว่าอ๋อเนี่ยนะวิบากคือก็เล่าให้น้องฟังแล้วก็เล่าแบบนี้น้องก็บอกว่า ทนอยู่สภาพนี้ได้แบบได้ยังไงอะนะก็บอกว่า พี่ว่าถ้าพี่ตายเนี่ยพี่มีความสุขมากเลยนะเพราะว่าอุ้ยมันเป็นอาการที่ว่ามันสบายมากเลยอะมัน <laughs> น่าจะเป็นตอนนั้นถ้าสภาพทั่วไปนะน่าจะช็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณนิดหน่อยนะเพราะว่ามันตัวมันเย็นน่ะแล้วมันเบาไปหมดอ่ะมันเหมือนไม่มันเหมือนไร้ตัวตนน่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าความตายมันไม่น่ากลัวเลย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
สาธุ
ใจไร้ทุกข์นี่นะคะก็ทำให้ทุกอย่างกลับคืนมาได้ ปกตินะคะเนี่ยที่ พี่โสภายินดียอมตายอย่างเป็นสุขจริงๆนะคะบอกว่าโอ้มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเนี่ยนะคะก็เลยทำให้โอ้พอไม่กลัวตายแล้วเขาก็ไม่กล้าให้ตายค่ะก็ไม่กล้าตายไม่กล้าให้เราตายนะคะ เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะที่พี่น้องเราได้รับฟังกันก็คือได้มีพี่น้องมีสภาวะมาเล่าให้ฟังนะคะนี่แค่ขนมจีนนะคะต้องเรียกคำว่าแค่นะคะคือบางท่านน่ะท่านก็ยังไม่ได้มาตั้งเรื่องจะเลิกขนมจีนนะคะนิดหน่อยมีประสบการณ์ตั้งเลิกขนมจีนจากการที่ ข้อที่ว่าทำตัวอย่างที่ตนช่วยคนที่ศรัทธานี่แหละนะตอนนั้นนี่หน่อยมีความคิดว่าทำไมสวนป่านาบุญหนึ่งเวลาจะแจกโรงบุญทำโรงบุญจะต้องเป็นขนมจีนด้วย เอาขนมจีนแจกชาวบ้านนะคะทำหม้อใหญ่ๆแล้วก็เอาไปตั้งแล้วก็แจกชาวบ้านนะคะเอ๊ะแต่เราจะบอกยังไงนะว่า ไม่ทำขนมจีนได้ไหมเราก็กินขนมจีนที่พี่น้องทำอยู่ <laughs> ก็เลยตั้งว่าเราเลิกกินขนมจีน เดี๋ยวเราเลิกกินขนมจีนไปก่อนแล้วเราจะไปบอก ตอนนี้ยังไม่บอกเพราะว่าเรายังกินอยู่นะคะ พอตั้งเลิกขนมจีนก็ดีมากเลยนะคะตั้งเลิกทำให้เราความอยากขนมจีนหายไปเลย เพราะว่าเราคิดว่า เราจะเอาดีกว่านั้นก็คือเราจะเอาพลังที่ไม่กินขนมจีนของเราไปบอกคนอื่นนะคะไปบอกหมู่นะว่าเลิกทำขนมจีนได้ไหม ทีนี้ยังไม่ได้บอกเลยค่ะ ยังไม่ได้บอกเลยอาจารย์ก็มาบอกเลิกกินเส้นนะคะ พออาจารย์บอกเลิกกินเส้นปุ๊บวัตถุประสงค์ของเราบรรลุแล้วนะคะเราบรรลุวัตถุประสงค์แล้วว่าไม่ ที่เราบอกว่า ไม่ทำขนมจีนแจกนะคะคิดว่าพี่น้องก็คงจะไม่เอาสิ่งที่ตัวเองไม่กินไปแจกนะคะก็เลย ผ่านเรื่องนั้นไปแต่ก็ได้มีสภาวะกับเรื่องขนมจีนนี่แหละว่า พอเราคิดว่าตั้งเลิกเนี่ย มันจะมี บางสภาวะที่บอกว่ามันจะอยากกินอยากกินนะคะ แต่นิดหน่อยไม่มีสภาวะนั้นอ่ะนิดหน่อยได้สภาวะหนึ่งว่าเมื่อก่อนนิดหน่อยก็กินก็เป็นมิตรกับเขาดีๆอยู่นะ พอบอกว่าเลิกกินปุ๊บมันมีความรู้สึกว่าเห็นก็ไม่อยากเลยไม่อยากเลยมันอยาก แบบว่าเหมือนเลิกกันไปเลยนะ <laughs> ไม่คบกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะสภาวะกับขนมจีนค่ะ ก็แบ่งปันอีกมุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่งแต่พี่โสภาบรรลุธรรมเพราะขนมจีนที่ตั้งศีลไว้เนี่ยค่ะบรรลุธรรมแบบว่ากล้าตายได้เลยนะคะไปเฉียดตายมาแล้วก็กล้าตายนี่ก็เป็นสภาวะหนึ่งโอกาสต่อๆไปนะคะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องตาย แล้วสภาวะก่อนตายนี่เราจะทำยังไงให้มันไม่ใช่สภาวะของความทุกข์นะคะ เราได้เรียนรู้อาจารย์หมอเขียวได้ สอนเรามาเนี่ย เวลาคิดเรื่องใดๆ อาจารย์ก็ให้คิดไปสุดๆเลย เรื่องของความเจ็บป่วยก็ให้คิดไปถึงกล้าตายเลยเหมือนกันนะคะ นี่พี่โสภาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เมื่อมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นน่ะ คิดไปถึงความกล้าที่จะตายไปเลย เพราะว่านั่นคือพลังที่เราจะ ทำให้ไม่มีวิบากเรื่องของความกังวลเรื่องความกลัวตายเกิดขึ้น ที่จะไปซ้ำเติมอาการความเจ็บป่วยของเราใช่ไหมคะ แต่พี่โสภาก็ทำได้ดีนะคะ แล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังได้อย่างสนุกทีเดียวเลยค่ะ
ยังชอบอยู่เลยค่ะสภาวะนั้นยังติดใจอยู่เลยค่ะ
ค่ะ นี่จะว่า สภาวะนี้เป็นสภาวะของใครของเรานะคะ ตอนนี้เรารับฟังไว้นะคะ รับฟังไว้ ถ้า มีเหตุปัจจัยที่มันจะต้องได้ทำใจแบบนั้น เราก็มีตัวอย่างของพี่เราที่ทำใจแบบนี้มาเล่าให้ฟังไว้ก่อนแล้วนะคะ ในช่วงนี้เราน่าจะหลังจากนี้เราน่าจะ เบรกกันโดยการมาร์ชิ่งดีไหมคะ
ได้ค่ะ
เนาะได้เคลื่อนไหวร่างกาย พี่น้องที่ยกมืออยู่ก็ออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดไปจาก ทางนี้ก็ได้ค่ะ เขามีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเลือกเวอร์ชั่น
จากประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษของเราหลายปีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำถึงสาเหตุ ให้ทุกคนทราบว่าทำไมเรียนภาษาอังกฤษเรา
พร้อมพร้อมมาเลยมาเลย พร้อมไม่พร้อม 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 อ้าว เตรียมตัวเตรียมตัว ซอยเท้ารอ แพทย์วิถีธรรมนำหัวใจให้สุขแท้ ที่หน่วยเผยแพร่ธรรมะแท้ในสยามดร.ใจเพชรได้ใช้หลักธรรม เผยแผ่น้อมนำอริยธรรมคำจุน แพทย์วิถีธรรมชี้นำทั่วแดน นำร่องวางแผนรักษาใจไม่ให้เสื่อมสูญเทคนิคก้าวข้อ ล้อธรรมแห่งบุญ คนที่เข้าศูนย์มีต้นทุนคือคุณความดี สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ต้องมีใจที่มีธรรมน้อมนำวิถี สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ควรกินใช้ของใกล้ตัวของในพื้นที่ ต้องช่วยคนให้พึ่งตนใจสะอาดละชั่วทำดี ทำงานฟรีครบนี้ดีนี่คือหัวใจ ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง พวททุ่มแรงแบ่งเบาแก้ไข นำแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพัน รวมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี อ้าวสู้สู้ เข้มแข็งเข้มแข็ง อ้าวฮึกเหิมฮึกเหิม
แกอ่อนแอวิธีการ ไม่เห็นก็พูดเลย
ก็นั่นแหละจะมีคนต่อต้านแต่หมอเขียวก็จะบอกวิธีการแก้ไง
ก็ แต่พี่เชื่ออยู่ แต่พี่เชื่อ
พวก พวกที่จิตอาสาเขาก็จะบอกว่าให้เราแก้ยังไงที่เราจะไม่เป็นทุกข์ แต่ว่าคนที่เป็นพยาบาล
สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย
เขาได้ผลได้
ต้องมีใจ
ที่มีคนบอก
ที่มีธรรมน้อมนำวิถี
เขา จะเป็นการรับ เขาก็จะมารับ
สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย
อยู่ที่ ได้ไป ใช่
คนกินใช้ของใกล้ตัวของในพื้นที่
ที่
ต้องพึ่งตนให้พึ่งตนใจสะอาดละชั่วทำดี ทำงานฟรีครบมิตรดีนี่คือหัวใจ ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง พวททุ่มแรงแบ่งเบาแก้ไข นำแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพัน รวมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ต้องมีใจที่มีธรรมน้อมนำวิถี สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ควรกินใช้ของใกล้ตัวของในพื้นที่ ต้องช่วยคนให้พึ่งตนใจสะอาดละชั่วทำดี ทำงานฟรีครบมิตรดีนี่คือหัวใจ ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่งพวททุ่มแรงแบ่งเบาแก้ไข นำแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพลัน รวมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี ฮึกเหิมฮึกเหิม สู้สู้ สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ต้องมีใจที่มีธรรมน้อมนำวิถี สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ควรกินใช้ของใกล้ตัวของในพื้นที่ ต้องช่วยคนให้พึ่งตนใจสะอาดละชั่วทำดี ทำงานฟรีครบมิตรดีนี่คือหัวใจ ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง ปวททุ่มแรงแบ่งเบาแก้ไข นำแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพัน รวมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพัน รวมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี